อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล ได้ความเป็นอรหันต์หรือความเป็นอนาคามีแค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมอาจจะคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นใช่เหรอใช่ง่ายขนาดนี้แหละเราได้รวบรวม พระสูตรเกี่ยวกับอานาปานสติมาให้ สามสิบกว่าพระสูตรสามสิบกว่าพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสทั้งชีวิตมีแค่นี้ นะ เราดึงมาโดยสังเขปดังนั้นอานาปานสติ ถ้าเราทำอยู่ในกรอบนี้ไม่มีผิด ในหน้าปกโยมจะเห็นว่าคำว่าอานาปานสติเป็นเส้นๆลงมา เราทำเหมือนพระสูตรที่เปรียบเหมือนฝนธุลี นะเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแล้วมีฝนตกลงมาฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้น ในเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ ฝุ่นธุลีก็คืออกุศลทั้งหลายที่ฟุ้งขึ้นมาในจิต อานาปานสติระงับได้มีปัญหาอกุศลเกิดขึ้นกลับมารู้ลมหายใจและอานาปานสติเนี่ยพระองค์บอกว่าก็คือกายคตาสติ กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ ชื่อว่าโยมไม่ลืมอมตะ อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานโยมจะได้นิพพาน แค่รู้ลมหายใจเข้าออกตัวเองเพราะอะไร เพราะการที่บุคคลกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยมันเป็นการสร้างภพใหม่พระองค์ตรัสไว้เลยว่าภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีเรากำลังสร้างภพใหม่ตลอด ภพคืออะไรภพคือที่ตั้งของวิญญาณ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนา มีผืนนานะ มีผืนนาแล้วมีวิญญาณเมล็ดพืชลงไปตั้ง เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรรมหรือภพเปรียบเหมือนผืนนาที่พระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง กรรมคือผืนนา กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชความสดของพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานัง สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาภโวก็เกิดขึ้นกามาภพเกิด ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่ากามภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่รูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่อรูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ท่านก็ตรัสเหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่คำว่าธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปราณีตแค่นั้นเองพอเป็นรูปภพท่านก็บอกเหมือนเดิม กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังมัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วดังนั้นคำว่าภพใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้ อัตภาพใหม่แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือเรา ได้สร้างภพใหม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว